เพราะฉะนั้นข้าจะให้รางวัลที่แกมีศีล หรือเอาเงินขนเงินขนทองเอาเอาไปมึงแบกไว้เท่าไหร่เอาไปมาถึงบ้านเมียเพิ่งเป็นไงบ้างวะสามีก็เล่าด้วยความตื่นเต้นตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังเมียก็มือตบอกอกพวดโอ้โหแค่ข้อเดียวยังรวยขนาดนี้นะเอ็งไปเอาจากหลวงพ่อมาเดี๋ยวนี้อีกสี่ข้อ เออผัวก็มือล้วงกระเป๋ามือลูบหนวดด้วยความภูมิใจอ่ามึงเสร็จแล้วเนี่ยไม่ไม่ไปหลักหลวงพ่อไม่อยู่แล้วอ่ะเมียทำท่าจะด่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่าช้าก่อนน้องหญิง ไม่ต้องตกใจวันนั้นพี่ไปเจอหลวงพ่อแล้ววันนี้หลวงพ่อท่านไม่อยู่แล้วเอาแล้วทำยังไงดีเมียว่าก็ไม่ท้องทำไงหรอกที่วันนั้นฉันไปเอาคืนท่านท่านไม่รับคืนท่านฝากไว้ก่อนอีกสี่ข้อเออท่านเอามาใช้ให้หมดตั้งแต่นั้นมาแกก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่โกหกไม่ดื่มเหล้าต่อมาไม่นานชาวบ้านก็เห็นว่าโอ้ยแต่อะไรในพานนี้เป็นคนดีแฮะเลยยกขึ้นให้เป็นนายอำเภอให้รางวัลบ้านสวยให้เป็นเงินเดือนให้อะไรแล้วแต่เนี่ยเลยมีความสุขเห็นไหม เพราะนั้นเวลาค้าขายว่าเออถ้าไม่โกหกแล้วจะขายได้หรือคะไอ้คนอยู่ข้างๆก็อยากรวยมากก็มาหาหลวงพ่อมากไปขอของดี หลวงพ่อมาให้มาข้อหนึ่งว่าห้ามโกหกโยม ไม่ค้าไม่ไม่โกหกลูกค้าหนูจะขายได้หรือหลวงพ่อเอานะโยมขายมากี่ปีแล้วโอ้ก็เกือบสิบปีแล้วค่ะ รวยหรือยังไม่รวยและโกหกมากี่ปีล่ะก็เกือบสิบปีแล้วค่ะทำลองสักเดือนหนึ่งดีไหมไม่ต้องโกหกก็รับปากแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะไม่โกหกนะยังโกหกอยู่หนึ่งเดือนหาหลวงพ่ออีกเป็นไงโยมรวยหรือยังยังค่ะเอาแล้วยังไงเอาศีลไปใช้หรือเปล่าไม่ได้ใช้ไม่กล้าเอานะโยมลองดูนะเดือนหนึ่งนะยังไงโยมก็โกหกมาตั้งนานแล้วพูดความจริงสักเดือนหนึ่งเป็นยังไงแกก็เลยลองใหม่คนมาซื้อแกก็บอกว่าน้องตัวนี้พี่ซื้อมาสี่ร้อยนะขอกำไรพี่เหอะสักร้อยหนึ่งค่าแรงงานคนด้วยค่าเช่าด้วยอันนี้จะเอาเลยถ้าน้องมีเงินซื้อราคาสูงดีกว่าแต่ต้นทุนมาแค่แปดสิบบาทแต่พี่ขายสองร้อยห้าสิบขอค่าในค่านี้แต่ผ้าไม่ค่อยดีนะเอาไปเอามาเชื่อไหมคนไหลเข้าร้านแกคนก็แปลกใจได้ยินว่าเพื่อนว่ามาร้านนี่พูดตรงดีเขาก็เลยไม่ต่อเห็นไหมเนี่ยเพราะยังไงแม่ค้าโกหกลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าโกหกไม่ถึงเดือนหาหลวงพ่อยิ้มเลยหลวงพ่อเป็นไงโยมแม่ถ้ารู้ตั้งนานหนูใช้มาตั้งนานแล้วอันนี้อาจารย์ประสบการณ์มาแล้วไปซื้อผักที่ตลาดปากน้ำสมัยก่อนชอบชอบไปตลาด จะมีคนแก่มีคนสาวขายพวกผักติ้วผักอะไรบ้านเราเนี่ยอาจารย์เห็นก็อยากกินก็ไปถามเราก็ธรรมดาลูกค้าก็ต้องต่อต้องต่อแกว่าแกขายกำละห้าบาทอาจารย์ก็ต่อสามกำสิบได้ไหมแกโอ้ไม่ได้มาแพงอย่างนั้นอย่างนี้ที่สุดเราก็เลยเลยไปซื้อไอ้คนสาวโอ้เราก็เลยแบบคล้ายๆเออยายเนี่ย เราก็เลือกแกจะเป็นคนแบบหน้าตาบ้านนอกนะหน้าตาอีสานบ้านเรานี่แหละแต่แกยกไปน้ำตั้งห้าแค่สามกำสิบเนี่ยเอามาเยอะนั่งอะไรสารพัดแกเลยนะอันเรารู้อยู่แล้วแหละถึงไงเราก็ต่อตามภาษา นี่เราก็ไม่ได้เลยอาจารย์เลยไม่ซื้อยายนะอาจารย์ไปซื้อผู้หญิง สองกำสิบจึงก็ซื้อ ความรู้สึกไงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากลูกกับลูกค้า จะไปซื้อน้ำผึ้งอยู่ที่พระธาตุพนมเหมือนกันยายแก่ประมาณสักเจ็ดสิบนั่งขายเอายายขวดเท่าไหร่ขวดละร้อยแกว่านะ น้ำผึ้งแท้ไหมยายแท้ถ้าไม่แท้ขอให้ยายตายต่อหน้าพระธาตุพนมกี่ยกมือไหว้เลยนะ นี่ยายเราดูมันไม่แท้เนี่ยแต่ใจไม่ซื้อนะดูแล้วมันไม่แท้แต่ยายทำไมยายกล้าสาบานนั่นแสดงว่ายายโกหกมากเลยโกหกจนกระทั่งไม่ไม่กลัวแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าศีลไม่ดีพระองค์จะร้อยเรียงให้เรามาปฏิบัติทำไมล่ะใช่ไหม เพราะว่าศีลแต่ละข้อมีพลังในตัวนะแต่ถ้าเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตเนี่ยเขาให้พลังคือให้เรามีอายุยืนยาวไม่พิกลพิการไม่ป่วยไข้เห็นไหมแถมยังทำให้เราเป็นที่รักของหมู่สัตว์